เจพูดเกี่ยวกับโครงการในครั้งนี้อะค่ะ ว่ามี inspiration ในการจัดโครงการนี้อย่างไรบ้างทำไมถึงเป็นที่มาของการจัด Extreme ในครั้งนี้อะค่ะ
Extreme ในครั้งนี้ใช่ไหมครับ ก็หลังจากที่เราทำช่อง Cool the World ในโซเชียลมีเดียมาได้ประมาณปีหนึ่งเนี่ย เรามีความตั้งใจว่าอยากจะทำให้ประเด็นของ global warming เนี่ยมันเป็นที่สนใจในวงกว้าง ก็เลยเป็นจุดประกายที่เราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรม Extreme ที่น่าจะดึงความสนใจ ก็เลยเป็นจุดประกายและแรงบันดาลใจในการออกเดินทางไปในที่ต่างๆ รอบโลก โดยการปั่นจักรยาน โดยการเดิน โดยการวิ่ง ทุกที่ที่ไปเนี่ยเราได้มีโอกาสไปเห็นทั้งความงดงามของโลกนี้ พร้อมทั้งความเสื่อมสลายที่เกิดจากภาวะโลกร้อน แล้วก็ในเวลาเดียวกันทุกประเทศที่ไปได้มีโอกาสพบกับ ศิลปินอินฟลูเอนเซอร์คนที่เป็นที่น่าสนใจในแต่ละประเทศรวมไปถึงซูเปอร์สตาร์อินเดีย ได้คุยในประเด็นของว่าเราจะรักษาโลกนี้ยังไงครับผม
พูดถึงความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็โครงการ Cool the World นะฮะเกิดกำเนิดขึ้นมาได้จากการที่เราตระหนักถึงเรื่องของโลกร้อนจนกระทั่งมาเป็นโลกรวน โลกเดือดแล้วมาเป็นโลกรวนนะฮะ ก็เป็นความจำเป็นจริงๆครับเพราะว่าวันนี้เราก็เห็นปัญหาหรือผลกระทบของ ภาวะอากาศแปรรวนอย่างนี้นะครับมาถึงบ้านเราแล้วมาถึงเชียงรายมาถึงภาคใต้ซึ่งในปีนี้หรือปีต่อๆไปก็คงยังจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆฉะนั้น เราคงไม่ต้องรอให้ธรรมชาติมาบอกเราแล้วก็ยังเป็นหน้าที่ของเราที่เราเห็นว่าเราจะต้องการที่จะสื่อสารนะครับแล้วก็สร้างจิตสำนึก ให้สังคมเนี่ยได้ตื่นตัวและตื่นขึ้นจริงๆกับภาวะเรื่องโลกร้อนแล้วก็มาช่วยกันร่วมมือกันนะครับในการร่วมมือกันนี่ก็กับคุณเจเนื่องเพราะคุณเจเป็นศิลปินแล้วทั้งแต่งเพลงเขียนเพลงเราคิดว่าดนตรีก็เป็นสิ่งที่ใช้สื่อ ไปถึงสังคมได้แล้วก็ เป็นที่น่าฟังแล้วก็มีเนื้อความที่ให้ความหมายที่ดี นอกจากนั้นก็กิจกรรมที่คุณเจพูดถึงคือเรื่องของ Extreme ในการเดินทางการท่องเที่ยวก็จะทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้นยิ่งไปในที่ที่สวยงามหรือไปในที่ที่มีผลกระทบจริงๆให้เห็นว่า ภาวะนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะมันถึงหน้าบ้านเราแล้วขอให้พวกเราทุกคนตื่นตัวครับผม
ในเป้าหมายของการจัดงานครั้งนี้คิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาร่วมแค่ไหนแล้วคิดว่าเราจะสามารถปลุกจิตสำนึกให้คนที่รู้สึกว่าจะต้องหันมารักโลกร้อน หรือว่าตระหนักในเรื่องนี้มากกว่านี้แล้วอะค่ะ
อย่างการ Cool the World สำหรับเราเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนคนเดียวจะทำได้ มันเป็นอะไรที่เราต้องร่วมมือ เราถึงมีคำว่า we can together ในสิ่งที่เรา มุ่งหวังหรือปรารถนาจากในการทำกิจกรรมนี้คือการที่ เราจะได้ เพื่อนร่วมเดินทาง คนที่เชื่อเหมือนเราหรืออยากจะทำอะไรให้กับสิ่งแวดล้อม เดินไปด้วยกันและช่วยกันหาทาง อย่างที่ผมบอกผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ เราไม่ได้มี solution ว่าจะทำให้โลกนี้เย็นยังไง ไม่ได้เป็นนักกีฬามืออาชีพ เราเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่เป็นคุณพ่อมีลูกน้อยแล้วเราก็อยากจะเห็นโลกในอนาคตอ่ะมันร่มเย็นสบายเพื่อเขาแล้วก็ generation ต่อไปครับผม
อยากให้เล่านิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาค่ะไปประเทศไหนมาแล้วบ้างแล้วก็ได้รับผลตอบรับยังไง
ในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไป อินเดีย ได้ไปพุทธคยา ได้ไปปั่นจักรยาน ได้ไปธุดงค์กับพระอาจารย์ แล้วเป็นที่ที่ได้เจอพี่กิ๊กมยุรินทร์ระหว่างทางด้วย ได้ไปประเทศจีนกำแพงเมืองจีน ได้ไปเห็นฝุ่นเห็นควัน ได้ไปเดินในที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ที่ประทับใจก็มีอินโดนีเซียมี บาหลีนะครับ ที่ผมได้ไปเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ถูกผลิตขึ้นมาจาก ขยะรีไซเคิลระหว่างที่เราปั่นจักรยานไปข้างทางนี่เป็นภูเขาที่เป็น ขยะกองขยะหมดเลย แต่ว่าเขาเอาสิ่งเหล่านี้มารีไซเคิลมาทำเป็น zero brick เป็น eco brick และจากอิฐเหล่านี้ก็มาทำเป็นหมู่บ้านพันกว่าหลัง มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล และในดวงตาที่ได้เห็นชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเต็มไปด้วยความปิติสุขและมีความสุขจริงๆครับ
คือเราเห็นตัวอย่างช่วงที่เชียงรายนะครับมีน้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากที่น้ำลดลงแล้วก็เห็นบ้านเรือนของคนนี่มีเต็มไปด้วย อิฐหินปูนทรายอะไรต่างๆเข้าไปอุดอยู่ในท่ออยู่ในบ้าน นี่เป็นสภาพที่ ผลลัพธ์ของความรุนแรงของภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งคือฝนตกอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วม หรือว่าจะอากาศเรรวนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะนะครับเราคิดว่าเราทางโครงการเราคิดว่าก็เราอยากจะสื่อสารแล้วก็เตือนภัยแม้กระทั่งอย่างที่คุณเจเล่าว่าในโลกเนี่ยหลายๆที่เขาก็ตื่นตัวกันมาก แล้วก็มีการลงมือกันจริงๆทำงานกันร่วมมือกันจริง ๆ ก็อยากให้เกิดกระแส จริงๆเมืองไทยเราก็ทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยากจะมีส่วนร่วมที่จะทำให้มันมีความชัดเจนแล้วก็มีพลังมากยิ่งขึ้นครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เราคิดว่าเราได้เดินทางไปทั่วโลก เราได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย เราคิดว่าจะเอาสิ่งต่างๆเนี้ยมาต่อยอดหรือมาช่วยเป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองประเทศไทย ในการขับเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ส่วนตัวแล้วผมทุกการเดินทางมันเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและบทเรียนดีๆ สิ่งที่เราได้เห็นระหว่างทางที่เป็นตัวอย่างดีๆ อย่างที่ได้เล่าให้ฟังเรื่องหมู่บ้านจาก Zero Brick ที่สร้างให้กับคนที่ไม่มีบ้านอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เรามีความตั้งใจในอนาคตว่าเราอยากจะ implement ในพื้นที่ต่างๆในบ้านเราด้วยครับผม
ส่วนหนึ่งที่เราคิดด้วยครับว่า อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราก็ฝันที่จะสร้างศูนย์การเรียนรู้เพื่อสิ่งแวดล้อมที่จริงแล้วก็มีแล้วที่ของพระอาจารย์ประนอมที่อยู่ที่วัดจากแดงมันความรู้องค์ความรู้ต่างๆทั้งหมดทั้งปวงที่เราสามารถรวบรวมได้หรือแม้กระทั่งแรงบันดาลใจต่างๆเนี่ยก็อยากให้สามารถจะเก็บไว้ในที่ที่หนึ่งที่สามารถที่จะคนรุ่นใหม่เด็กและเยาวชนเนี่ยมาเรียนรู้ได้ไม่งั้นมันก็จะหายไปกับเราหรือการเวลาที่เราไปท่องเที่ยวอันนี้ก็ผลลัพธ์สุดท้ายแต่ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงการเดินทางก็คงอยากเห็นเรื่องความตื่นเต้นที่วันนี้อยากจะให้คุณเจท่านได้ทำคอนเทนต์ต่างๆมามากมายเลยนะครับก็คงอยากให้ติดตามชมแล้วก็มีส่วนร่วมครับตรงนี้ครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็ติดตามได้ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของ Cool the World ทุกช่องทางครับผม
โครงการนี้จะมีสิ้นสุดไหมคะหรือว่ายังทำต่อ
ปัญหาของภาวะโลกเดือดโลกรวนเนี่ยผมว่ามันไม่สิ้นสุด มันเป็นการเดินทาง นี่เพิ่งจุดแรก นี่เหมือน chapter 1 ออกสตาร์ทในปีแรกเราคงต้องเดินอย่างต่อเนื่อง ทุกอย่างถ้าจะให้มัน บรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จ มันคล้ายๆกับการวิ่งมาราธอนนะครับ ตราบใดที่เราไม่หยุดเดินหยุดวิ่ง ผมก็เชื่อว่าเราต้องถึง ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักบ้าง หายเหนื่อยเราก็เดินต่อครับ แต่ว่าสำคัญคือเราต้องเดินไปด้วยกันนะครับ
โครงการนี้สิ้นสุดวันที่ 15 มีนาคมใช่ไหมคะ
เอาไม่ครับ 15 นี้คือที่เดินจากพระอาจารย์เดินธุดงค์ที่อินเดีย แต่จะมีภารกิจในอนาคตก็จะมีปั่นจักรยานจากลอสแอนเจลิสไปนิวยอร์กที่อเมริกา
เริ่มเมื่อไหร่
น่าจะอีกสองภายใน2 เดือนนี้ครับ
ลองคิดดูสิครับสิ่งที่เราไม่เคยคาดฝันอย่าง LA นี่ไฟไหม้ได้เยอะขนาดนี้ โอ้โหเป็นหมื่นหมื่นหลังคาเรือนเลยนี่ เราคิดไม่ถึงเลยว่าถิ่นคนรวยถิ่นแบบ ยอดเยี่ยมของโลกที่คนไปท่องเที่ยวแล้วแบบสวยงามเนี่ยจะถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดได้ แล้ววันนี้ไฟป่าก็เกิดขึ้นแล้วที่ญี่ปุ่นน้ำท่วมที่ไหนก็เกิดขึ้นทุกวันเลย ดังนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องยิ่งตระหนักมากยิ่งขึ้นครับ
มันมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านแล้วอย่างที่เราหายใจฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแล้ว มันอยู่ตรงนี้แล้วครับผม
ฝากเชิญชวนว่าอยากให้คนได้ตระหนักเหมือนที่คุณเจทำอยู่ตรงนี้อยากให้ส่ง message content อะไรออกไปก็ได้ที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันต้องมาจับมือกันมากกว่านี้ในการที่จะทำให้ประเทศหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการลดคาร์บอนหรือทำเป็น net zero อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยสื่อสารส่งสารไปถึงผู้คนหน่อยค่ะว่าเราต้องมาช่วยกันให้มากกว่านี้ในฐานะที่เราก็เป็นคนหนึ่งที่จุดประกายเรื่องนี้นะคะก็อยากให้เชิญชวนคนให้มาร่วมกับเราเยอะๆ
โครงการ Cool the World ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากภาคเอกชน ภาคธุรกิจ หรือว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา เราล้วนแล้วแต่มีส่วนสามารถมีส่วนร่วมได้ คนธรรมดาก็สามารถใช้ถุงผ้าไม่ใช้ทิ้งรีไซเคิลไม่ทิ้งขยะออกไปอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ส่วนทางภาคธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมผมเชื่อว่าวันนี้ท่านตระหนักแล้วว่า net zero นะว่าเรื่องของ carbon neutral อะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเริ่มแล้ว อย่างแม้กระทั่งของเรากันเองที่บริษัทผมก็ยังดูแลเรื่องของ solar energy เรื่องพลังงานสะอาดต่างๆผมว่ายังเป็นสิ่งที่อะไรก็ตามที่เราทำได้ เราควรจะมีส่วนร่วมตรงนั้นครับผมขอเรียนเชิญชวนทุกท่านครับ
ฝากคุณเจฝากคุณ
ก็ ผมส่วนตัวแล้วรู้สึก โชคดีมากๆที่ได้เกิดมามีลมหายใจได้ใช้ชีวิตได้เดินตามความฝัน รู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามากๆสิ่งที่มีค่าที่สุดคือเวลาสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดโดยการแบ่งปันทำสิ่งที่รักแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันจะทำให้ช่วงเวลาที่มีคุณค่าแต่แสนสั้นเนี้ย ทรงคุณค่าและคุ้มค่าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ